ครับ
พอเดี๋ยวกินไม่หมด
พอก่อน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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา
<laughs> คุณก็ดันขึ้นดิ
คุณดันขึ้นนี่ ละลายแล้วรีบกินเร็ว
ระดับน้ำมีไม่ต้องใช้ช้อน
ชีสเพิ่มทีละยี่สิบบาทอยากรู้ลองสั่นกระดิ่ง
กันเลยนะ
สั่นนี่เอ้า เออนั่นแหละวางด้วยวางให้เขาด้วย โอ้นี่ไงบีมบีมชีสชีสมาแล้ว
โอ้ วันนี้พี่เขามาซอยตรงนี้
ใช่ใช่มาซอยที่โต๊ะเลยครับ มาครับ ยี่สิบบาทครับยี่สิบบาทโอ้โห สุดยอดไปเลยชีสมาเป็นเป็นก้อนเลยอะ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาบีมมากินสุกี้อาม่านะครับร้านก็ตั้งอยู่ตรงข้ามกับสถานีดับเพลิงบ้านโป่งริมน้ำนะครับ นี่ location ไปเข้าไปข้างในกันนี่นะครับราคา สองร้อยยี่สิบเก้า บาทกับสามร้อยยี่สิบเก้าทานได้ทุกเมนูโอเคเราก็ได้โต๊ะนั่งแล้วตรงนี้ก็เป็นโต๊ะเป็นโต๊ะนั่งถ้ามาหลายคนจะเหมาะส่วนถ้ามาคนเดียวเนี่ย จะมีนั่งตรงนี้อีกนี่นั่งเดียวๆยาวไปเลย
ว้าวบีบตื่นตื่นเต้น
บีมบีมเป็นไงงงไปเลยบีม
มันเลื่อนได้ไง
บีม บีมไม่เคยกินนะสุกี้แบบสายพานอะ
มันเลื่อน
ยาวหน้าไปใกล้ก็คือเราจะกินอะไรอะเราก็หยิบขึ้นมาอ่า
มันเลื่อนได้
เล่นได้
เขาเป็นสายพานไง แจ๋วมะ ก็ไปวนตรงนู้นครับสายพานก็ไปวนตรงหัวโต๊ะตรงนู้นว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 น
แล้วค่ะแล้ว
จิ้มน้ำปะไปตักน้ำจิ้ม
อ่ะเดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มกันน้ำจิ้มเขามีหลายแบบนะ
ใช่
พอนสึน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มสุกี้นี่
อันนี้ก็เป็นพวกกระเทียม
สุกี้ดั้งเดิม
อ่ะน้ำจิ้มซี
น้ำจิ้มสูตรมั่วโอ้ยบีมมีด้วยน้ำจิ้มสูตรมั่วอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้อ้าวงงเลย งงเลยครับเจอสูตรมั่ว อ่าน้ำส้ม อืม โอเค นี่เราสั่งนะครับ น้ำซุปหม่าล่า
อันนี้น้ำซุปต้มยำครับ
ต้มยำ อันนี้น้ำดำแล้วก็ส่วนนี้น้ำใสนะครับหนึ่งคนเลือกได้สองน้ำซุปด้วยอ่าก็มีหม้อแบบใส่ได้สองน้ำด้วยอ่า
กุ้งดองซีอิ๊ว
กุ้งดองซีอิ๊ว
เด็ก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 อยากกินแล้ว
นี่ตะนี่ตะเกียบพกมาเองนะตะเกียบเด็ก เอาโซโล่เลย
เกี่ยวหมดเลย
วิบีมกินข้าวด้วยเหรอ บีมอยากหยิบอะไรกินครับบีมหยิบเลย
หยิบเลยครับ อ่ะให้แม่ด้วยไหมนึง
อ่า อ่าหยิบให้แม่ด้วยต้องแกะพลาสติกออกก่อนนะครับอ๋อคุณหยิบช้าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มึกเอาปลาเอามึกอ่าหยิบมาทั้งถาดเลย
หยิบถาดหยิบถาดเลย
อ่า ถ้ามีถาดบีมหยิบมาทั้งถาดเลย
ใช่
อุ้ยอันนี้เกี๊ยวกุ้งบีมป้าเอาเกี๊ยวกุ้ง ป้าเอาเกี๊ยวกุ้ง โอ้ยเด็กสนุกตรงได้หยิบนี่แหละบี
น้องบีมใส่ปลาหมึกให้ปลาเลย
อ่าโอเคโอเคบีมป้าเอานี้ด้วยหมูสามชั้นหมูสามชั้น
ไม่หยิบให้ไม่หยิบไม่ทัน
โอ้ไข่ไก่ไข่ไก่ด้วยครับหนึ่งใบหนึ่งใบไข่หนึ่งใบ
ของบีม ยิบยิบยิบ
เออ เอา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  ข้าวโพดด้วยข้าวโพดไม้หนึ่ง โอ้โหใช้เด็กสบายเลยใช้เด็กหยิบ อะไรอะไรอ๋อ
พี่ป้องพี่ป้องแม่ชอบสาลาย
สาหร่ายยำสาหร่าย ปลาหมึกปลาหมึกกรอบเอาเอาเอา
ฟ้า
หมึกนี้ด้วยนะเอาหมึกนี้ด้วย รอก่อนละคุณคุณอย่าให้พลาดเลยนะอ่าอันเดียวพอเดียวพอ มันติดกันใช่ไหม
ปลากระพงไหม
อ่านี่ของบีมกินได้แล้วระวังร้อนด้วย อืมโอ้ยบีมกินซีฟู้ดเลยเหรอ
อืมจิ้มซีฟู้ดดิ
จริงเหรอ
เห็นนะลูก
จิ๊บเขากินโหดเขาเขากินโหดอืม เป็นไงครับบีมอร่อยไหมครับ นี่ปลาดอลลี่ต้มต้ม
ไปครับ
หม้อน่ารักดีอ่ะเออ แจ๋วเลยเรากินสี่หม้อเลยเป็นไง ถาดเดียวพอ อ่าโอเค
หยิบมาเลย
อ่าเต้าหู้ชีส เอาเอาลูกชิ้นกุ้งเอาลูกชิ้นกุ้ง หนึ่งถาดหนึ่งถาด
ลองชีสเพิ่มไหม
อ่าโอเค
ลองชีสเพิ่มไหม
อันนี้อะไรเส้นมันคุณหยิบยัง อ่าบีมจะชิมน้ำต้มยำใช่ไหม
เดี๋ยวตัก เป็นไง
อยากลองกินซุปหม่าล่า
อ่ะซุปหม่าล่าอ่ะบีมอยากลองซุปหม่าล่า
ไม่เผ็ดมาก มาสิ
เป็นไง
โอ้โห
หม่าล่าเผ็ดไหม ไม่เผ็ดอ่ะ แจ๋วไหม
จุ่มน้ำต้มยำก่อน
อร่อยไหมปลาหมึกใส่น้ำต้มยำอร่อย
จิ้ม
น้องบีมอยากอยากลองกินเส้นมันกับน้ำดำเส้นมันกับน้ำซุปหม่าล่าเส้นดำกับต้มยำ
อ่ะ คีบใส่ดิ
ได้ใส่มา
เส้นมันอ่ะ
มาม่าล่า
อืมเป็นยังไงอ่ะเส้นมันปลาก็ไม่เคยกิน
เนื้อนิ่มๆ
กินอะไรครับปลา
ปลาดอลลี่
นี่บีมเขาคีบเองเลยนะนี่หม้อส่วนตัวเขา
เนื้อนิ่มมากเลย
อ่ะกิน ปลาอะไรนะปลาดอลลี่เหรออร่อยไหม
อร่อยเกินคาด
อร่อยเกินคาดกินเยอะๆโอ้เขาจะกินอะไรครับ
ไม่เคยกินไง กินเห็ดเข็มทองครับ
เห็ดเข็มทอง นั่นข้าวไม่ใช่เห็ดเข็มทอง อ่าเป็นไงเขากินเห็ดเข็มทองเลยครับกรึบกรึบอร่อยอร่อย
กินผักด้วยนะผักต้ม
อ่า เอาผักกาดด้วยครับผักกาดขาวอ่า
หนัก
ยิบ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 อ่า สามสามชิ้น ป๊าบาสลองชิมแล้วนะน้ำต้มยำอร่อยมากแล้วก็ น้ำซุปหม่าล่าก็อร่อยแล้วก็น้ำดำก็อร่อยครับหอมมากแล้วน้ำใสก็แจ๋วอร่อยทุกน้ำครับอืมต้มยำกินกับปลาหมึกทีเด็ดเนี่ยแจ๋วเลย
อยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไง
เอาดิแตะออกมาดิ มันจะมีชีสยืดไหมดู
นี่เหรอ
ชีสยืดเลย กินมาเปล่าเดี๋ยวป่าว่าเด็ด
อืม
หอยต้มเลย
ไม่เอาเป็นต้มยำนะ
อ้าวต้มยำต้มยำอาหารทะเลเอามาใส่เนี่ยทีเด็ด
เปลือก
อ่าแกะเลยจะกินเส้นมันครับสุกยัง
เป็นมันสุกแล้ว
ค่ะเอา
ระวังร้อนนะ
ลอง เป่าก่อน บีชิมไปด้วยเลย
คืออะไร
เส้นมันไง
อื
เขาจะกิน
ม เป็นเส้นจืดๆที่หนึบๆเหมือนเหมือนเส้นหนึบอ่ะ
อ๋อเส้นจืดๆเนิบๆบีมครับแมงกะพรุนแมงกะพรุนป๋าจะเอาแมงกะพรุน อ่า บีมถามว่าทำไมป๋ายังไม่ได้กินเลย <laughs> ป๋าท่ายอยู่ไง ใส่มาเลยครับ ใส่อีกป๋าชอบแมงกะพรุน อ่าโอเค ดีมาก เกี๊ยวกุ้งอันนี้อร่อยมากครับขอบอกทีเด็ดป๋าชิมแล้ว
อันนี้อันนี้แม่ต้มในน้ำซุปหม่าล่านะ
อ่าลองดิหอมเลยอะ เคี้ยวไปนี่หอมเลยอะนะ
อืม
เออสุดยอด
อะไรนะ
บีมจะกินนะ
นิดเดียวพอ
กุ้งดองซีอิ๊ว
อืม
เขาป้อนให้เขา
มาแล้วครับ
ดีไหม อืมมาแล้วมาแล้วเอามาสองถาดเลยเกี๊ยวกุ้ง อ่าเอามาอีกเออ ทีเด็ด
อร่อยมาก
บีใส่ให้บาสบีใส่ให้บาสบาสชอบอร่อย
ตะเกียบมันตก
ไม่เป็นไร ยิ้มเอาที่ปัง
กินผักใช่ไหมอ๋อโชว์กินผักโชว์กินผัก
ร้อนร้อนโอ้โหดีลูก
สาหร่ายห่อกุ้ง
สาหร่ายห่อ จิ้มเลย
ซุกซุก อืมอืม สุดยอดป่ะ หอม ชีสเพิ่มทีละยี่สิบบาทอยากรู้ลองสั่นกระดิ่ง
อะไรนะ
สั่นนี่เอ้า เออนั่นแหละ วางด้วยวางให้เขาด้วย โอ้นี่ไงบีมบีมชีสชีสมาแล้ว
โอ้โห โอ้ โอ้ยมีพี่เขามาซอยตรงนี้
ใช่ใช่มาซอยที่โต๊ะเลยครับ มา
ครับ
ยี่สิบบาทครับยี่สิบบาทโอ้ สุดยอดไปเลยชีสมาเป็นเป็นก้อนเลยอ่ะ
ว้าว
อ้าว
เส้นเลยอ่ะ
หุยเยอะนะยี่สิบบาทอะ ว้าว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 
ได้เหรอ
แล้วมันจะสุกเหรอ
เฮ้ยมันจะเผ็ดป่ะลูก
ต้มกี่น้ำปี
หมาล่านะ
หุยหม่าล่าเลยเหรอบีม
หายวับไปในทันที
อุ้ยเป็นไงเป็นไงรสชาติรสชาติ ดีไหมดีไหม
แน่จะยืดยืด
โอ้ยืดเลยอะความจริงใส่ลงไปแป๊บเดียวมันก็สุกเลยเนาะ
โอ้ย
ซุปดำ น้ำดำน้ำดำ
แล้วครับ
ได้แล้วได้แล้วโอ้โหยืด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  เอารีบกินเร็ว อ้ำอ่า สุดยอด
เกี๊ยวต้มยำ
เดี๋ยวต้มยำอร่อยนะน้ำต้มยำอร่อยมากขอบอก
โอ้ครับไส้กรอกหม่าล่าครับ
อ่าพี่บอกมา
วางไว้ก่อนนะ
อ่า
ปักไว้ก่อนเพราะว่าร้อน
ร้อน อู้ หอยแมงภู่ต้มยำ อ่ะ อร่อยนะน้ำต้มยำอ่ะทีเด็ดอืมอืม
ทองมาได้ไงทองมาจากไหน
หมัก อืมอร่อยทำอะไรครับทำอะไรครับ
ใส่ชีสครับ
เอาหมูไปต้มก่อน
ใช่
อ่า
ว่าจะร้อน โอ้แค่โดนน้ำก็ยืดแล้วนะ
ใช่ใช่ อ่าโอเคนั่นแหละ
เนี่ย
เทสดียืดไหม น่ะ โอ้
เราจะใส่จิ้มซีฟู้ดเลยดูสิเข้ากันไหม
<laughs> เป็นไงได้ไหม
อืม ครับ
ไส้กรอกชีส
ใช่ที่แม่กัดไป
ชีสยืดเลยอืม อร่อยไหม
น่ากินอ่ะ
ลูกชิ้นไข่กุ้ง บีมหยิบมา ไปเลย อืม นี่ถึงเวลาที่ป๋ากินมั้งนะ ไส้กรอกชีสหนึ่งไม้ ใช่ครับสนุกชอบอ่ารูดใส่ไป ไม้เราก็เอาเสียบไว้อย่างนี้อ่า นี่ ส่วนน้ำอันนี้ไว้เติมน้ำน้ำดำนะครับเวลาแห้ง แหวกดูซิเป็นไง อุ้ยสีชมพู
อืม ไข่กุ้ง
แมงกะพรุนต้มยำแมงกะพรุน อืม ลองสิ
แม่จิ้มด้วย
โอเคแจ๋วไหม ไปกดไอติมกันไปไอติมเอาครับ
พอเดี๋ยวกินไม่หมด
พอก่อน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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา
<laughs> คุณก็ดันขึ้นดิ
คุณดันขึ้นดิ ละลายแล้วรีบกินเร็ว
ระดับน้องบีมไม่ต้องใช้ช้อน
เป็นไงอร่อยไหม
อืม
เป็นไง เด็ดไหม
รสนม
แล้วก็ค่อยๆค่อยๆดึงหมูมาพี่ เทคนิคมันอาจจะห่อยากหน่อยแต่ก็ห่อได้เลย เนี่ย
เป็นก้อนเลยครับ
อ่า
ก็
ต้ม
ลงหม้อไป
ลงหม้อไป
นี่ครับป้าจะกินชีสแล้วเนี่ย
ชีสยืดชีสยืดเพิ่งจะได้กินตอนหลังเนี่ย โอเคตอนนี้เราก็กินกันเสร็จแล้วดูดิจุกเลย อิ่มมากแล้วก็อร่อยด้วยเดี๋ยวลิงก์เพจร้านสุกี้อาม่าเดี๋ยวป้าแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
โหจุกเลยอะ อิ่ม
มาอีกไหม
บีมอร่อยไหมอิ่มมาก
มาอีกปะ
ดูมา
<laughs> ไป